สบายดีเพื่อนพี่น้องบุตรผู้คนนอมมณีกับครกับช่องมาช่วยคนตัวน้อยคือเก้พนะา,นะา,าพี่น้องมณีมาช่วยกะชิพ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนาะมาช่วยมามตับเจอาพิเศษพี่น้องเนาะเอาต้นไม่ออกจากด้านหลังกําแพงเนาะทุกบ้านเขาจ้างเนะาะเขาหย่างูเนาะทุกบ้านเขาจ้างเนาะมาชว่วยก็เลยสิมาเขียนในเขาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นบันไดของเขานะพี่น้องห้องสีขึ้นนะกำแพงเนะขึ้นกำแพงแื่ไปอันตัดเครือพี่น้องนี่พี่น้องตัดเครือกเนาะเป็นเลยพี่น้องคุณกระตกอีกเนาะคุณกระตกอยู่พี่น้อง เค่ใช้ได้เงินเขาพี่น้องเอ้ยแต่ละบาทน้องมันบดได้ง่ายเด้อพี่น้องภูเฮ็ดนะก็บดได้หาบอหากนะ็บดได้ยินเนาะเครือพี่น้อ,องบลอกไลน์มันเนาะมันมีมบชสวยก็ใช้ได้มากเนาะโอ้พี่น้องเดิมบรรยากาศพี่น้อง ค้นกระตกน้องเบิดมือเลยบัวเช่าพี่น้องเอ,อ้ยเอาพี่น้องไปเบิ่งกันตน้นล่งนะพี่น้องเนาะตอนเหตุนะพี่น้องตอนนี้ฮอกก็ได้ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้วเนาะเฮากจะเชิดทำการพี่น้องเชได้เอาออกให้ลูกบานเนาะพี่น้องโอ้ค้นกระตุกปุย้ยปุ้ยอย,อยู่ได้เวลาพี่น้อง ลูกบ้านจ้างกับบริร่ายน่าจะห้าวก็บทำงานในนี้พี่น้องเขาหางเท่ายก็เอาเนะาะเขาบริสิทธิ์ัววาชิวังเอาลายพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องให้เชิญเขาเนาะแต่เมื่อนี้เขาจ้างล้างหนึ่งพี่น้องเหากัะเช่อโงงเขาล้างหนึ่งเนาะพี่น้องล่องหายเขาจ้างอีกแล้วเหาขกับชีใดเอาโอ่งเขาอีกเนาะหนึ่งมาใช้เบิ่งบานแค่ได้พี่น้องมีกี่ล้างกี่ล้างเนาะ หนึ 1> 1, 2, ่งสองสามลังที่ฉามพี่น้ไปสเสียกเลยปวดเอ้ยเกิดชีได้เนาะเงินเขาตะระบาทพี่น้องกูได้เขามาเบิ้งเลยก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวชนะ่วยคนตัวนวันเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกุดทรัพย์จะไข่พี่น้องหนึ่งสองสามพี่น้องถึงเลยเนาะ มองห้งเช่าเนาะนี่พี่เนาะนี่แหละจุดนเนาะแต่มันก็ไลาอยู่แต่ว่าไม่เป็นบันอื่นพี่น้องเรียกเขาก็ให้เข้ามาเอาออกให้เนาะหนึ่งสองังนี้พี่เนาะเริ่มทำเลพี่น้องคุณกระตกุกเนาะ เห็ดเพ่อเดี่ยวพี่น้องเอ้ยนี่นะมาช่วยกันชี้ว่างเลยพี่น้องมาช่วยกันชี้เล้คืนด้วยพี่น้องเป็นตัดนะ พี ane, vida, ่น้องห้องจะชุบตะไายให้เบ่งเนาะพี่น้องตอนเ่าออกเนาะล้างถเสริจแล้วพี่น้องเดี๋ยวข้าชิมาาทายให้เบ่งเด้พี่น้องเพราะว่ามันผมมีคนถือกล่องให้น้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอข้าไปทายเบ่งให้พี่น้องทายให้เบ่งอีกรอบน้อพี่น้องเ้าก็ห้องก็ได้เปลี่ยนมันได้ใหม่พี่น้องมันได้นั้นมันฉันเนาะมันบดถึงพี่น้องห้องกระยาเนาะพอพ้นกระโต๊กเนาะมันเหมือนพี่น้องมันต่ำเนาะเรียบร้อยพี่น้อง ภารกิจวันนี้เนาะเอาของเขาพี่น้องก็ได้อยู่ลอยหนึ่งพี่น้องล่วงเข้ามาชี้ให้เนาะลอยหนึ่งพี่น้องป่าหูพี่น้องเอ้ยจวงุ่มมีโกมังกระทินเมื่อยเลยพี่น้องเห็ดคนเดียวเนาะเรียบร้อยพี่น้องวันนี้เนาะภารกิจของเขาเนาะ เรียบร้อยพี่น้องฝนกระตกโอ้ยนี่เนาะมองเงี้ยแล้วเนาะละวจางเขาพี่น้องเขาก็เลยได้มาเห็ดหาเนาะนี่มันได้เขาก็เปลี่ยนมันได้ม่พี่น้องมันยาวมันฉันเนาะมันได้ตัวนี้มันก็พอดีเลยพี่น้องเพื่อเขาขึ้นไปเนาะโอ้พ้นกระตกพี่น้องจูบเปียกเบิดมาช่วยกันเนาะมาช่วยกับเปียกเลยพี่น้องเปียกเลยเนาะ เพือ่อเแล้วพี่น้องโอ้ใช้เวลารุ่นเติมเนาะเพือ่อให้เฉล้วพี่น้องเปรียบไป็ลไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงชิ้นนี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านอะนอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บา่าวสวยในเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงชิ้นนี้พี่น้องสวัสดีด,ด,ด้วยด้วยภารกิจวันนีนะ้เนาะฝนตกพี่เนาะเ้าพเจ้าเหตุอะไรลืมผ้าพี่น้องลืมผ้า โอ้ยนี่ลืมตัวนี้มาเด้งกับออกพี่น้องเช็ดแลยนะเนาะไปหามบอลขึน้นเด้พีฟีฟี พี่น้องมองขึ้นนะนะโอ้โปูนกับโคตโอ้พี่น้องของกลางมันได้เรียบร้อยพี่เดาะยี่ห้อก็จิขึ้นเลยนาะปูนมองข้าเห็ดเนาะตอนนี้ข้าวจะขึ้นเลยพี่น้องไปขึ้นกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย,ยมันได้คลิปเป็นยังนีบ้าะ